สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการถ่ายออกกันนะครับ วิธีการถ่ายออกก็ง่ายๆนะครับ มาคลิกที่เมนูถ่ายออกนะฮะ ก็จะมีเมนูย่อยออกมา เมนูย่อยจะแบ่งออกเป็นสองเมนูนะฮะ ก็คือถ่ายออกทีละรายการหรือหลายรายการ เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีถ่ายออกทีละรายการให้ดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาดูวิธีการถ่ายออกหลายรายการกันอีกทีนึงครับ พอคลิกกันคลิกเข้าไปก็จะมี เมนูย่อยขึ้นมาอีกให้เลือกหมายเลขตั๋วนะฮะ ก็ สมมุติลูกค้ามาหมายเลขตั๋วที่อยู่บนตั๋วคือ เอ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก แล้วก็คีย์เข้าไปได้เลยฮะ โดยใช้คีย์บอร์ด เอ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เครื่องสแกน Barcode นะฮะ ก็สแกน Barcode ที่อยู่บน ตั๋วขายฝากของลูกค้านะฮะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูเป็นการใช้มือคีย์นะฮะ ง่ายๆ แล้วก็กด Enter ฮะ ก็จะขึ้นมารายละเอียดมาครับว่ารายการนี้เป็นไงบ้าง ก็คือหมายเลขตั๋ว เอ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก วันที่เริ่มฝาก ยี่สิบเก้า เดือน สิบ ยี่สิบเก้า ตุลา ระยะเวลาฝาก หนึ่ง เดือน อันนี้ก็คือ อ่า ทางร้านให้ระยะเวลาฝากนานเท่าไหร่ฮะ อย่างสมมุติถ้าเกิน หนึ่ง เดือนดึงขึ้น เกิน สอง เดือนดึงขึ้น หรือว่า สาม เดือน สี่ เดือนแล้วแต่ร้านครับ บางร้านก็ฝากไว้ได้ สี่ เดือน อันนี้ผมตั้งไว้ที่ หนึ่ง เดือนครับ ก็จะมีรายการเป็นอะไรบ้าง หนึ่ง เส้น มือหวายเงา น้ำหนัก สิบห้าจุดสอง ยอดเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทฮะ แล้วก็ยอดเงินไถ่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ ก็คือคำนวณมาจากวันที่นะฮะ วันที่ผมอัดคลิปก็คือ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ก็คือถ้าคำนวณจากวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบ ใช่ไหมฮะ มาเป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็คือ สิบสาม วัน โปรแกรมก็จะคำนวณนะ ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สิบสาม วัน อันนี้ผมตั้งว่าถ้า สิบสาม วันให้คิดเป็น สิบห้า วันฮะ ก็คือครึ่งหนึ่ง ก็คือดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท เงินต้น สองหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องให้เงิน สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะ เพื่อที่จะไถ่ออก อ่า ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาด้วยฮะ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท อ่า จริงๆแล้วเราสามารถทำส่วนลดได้นะฮะ อ่า แต่ว่าส่วนลดเนี่ยเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้พนักงานระดับไหนทำส่วนลด อย่างสมมุติพนักงานแค่เป็น โอเปอเรเตอร์ หรือว่าเป็น probation อย่างเงี้ย เราก็จะไม่อนุญาตให้ทำลดราคาได้ อย่าง manager อะไรเงี้ย เราก็อาจจะให้สามารถลดราคาได้ อ่า อย่างสมมุติเราจะลดราคาให้ เจ้านี้ ห้าสิบ บาทใช่ไหมฮะ เราก็ใส่เข้าไป ระบบก็จะคำนวณให้ใหม่ฮะ เป็น สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะ อ่า สมมุติลูกค้าจ่ายเป็นเงิน จะสามารถจ่ายเป็นได้ทั้งเงินสดบัตรเครดิตหรือว่าโอนเงินนะฮะ อ่า อย่างสมมุติอันนี้ลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดใช่ไหมฮะ อ่า สมมุติเขาให้ แบงค์พันมา ยี่สิบหก ใบเงี้ย สองหมื่นหกพัน เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ สมมุติลูกค้าให้มา ยี่สิบหก ใบ โปรแกรมจะมีการคำนวณเงินทอนให้ด้วยฮะ ว่า พนักงานต้องทอนเงินให้ลูกค้าเท่าไหร่ ถ้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงครับระบบก็จะทำการไถ่ออก เราก็หยิบของให้ลูกค้าชั่งน้ำหนักหยิบให้ลูกค้า รับเงิน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นฮะ ตัวนี้ผมตั้งไว้ให้ใส่รหัสพนักงานเพื่อที่จะรู้ได้ว่าพนักงานคนไหนเป็นคนไถ่ออกนะ เราจะใส่เป็นรหัสพนักงานก็ได้หรือว่าเป็น username พนักงานก็ได้ อย่างอันนี้ผมใส่เป็นรหัสพนักงานฮะ แล้วก็กดตกลงไปฮะ มันก็จะบันทึกว่าใครเป็นคนทำรายการนี้ฮะ พนักงานคนไหนเป็นคนทำรายการนี้อ่า อันนี้โปรแกรมก็จะคำนวณให้ครับทอนเงินแปดร้อยบาทรับเงินมา สองหมื่นหกพัน อ่ายอดรวม สองหมื่น ห้าพันสองร้อย ก็ต้องทอนแปดร้อยบาทใช่ไหมฮะเราก็หยิบตังค์ทอนให้ อ่าลูกค้าแปดร้อยบาทฮะ ไม่ต้องคำนวณอะไรทั้งนั้นฮะก็โปรแกรมคำนวณให้หมด กดตกลงฮะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นฮะรายการนั้นก็จะไถ่ออกไปแล้ว อ่าลองทดสอบดูก็ได้ฮะว่ารายการนี้ไถ่ออกไปหรือยัง อ่า เราลองมาทำไถ่ตัวเดิมอีกทีนึงฮะสมมุติ อ่าตัวเดิมรหัสก็คือ A ศูนย์ สาม หนึ่ง หก เรากด enter ดูฮะ โปรแกรมจะ reject ออกมานะฮะบอกว่า error ตัวหมายเลขนี้ใช้งานไม่ได้แล้วก็จะวงเล็บไว้ข้างหลังว่าทำไมใช้งานไม่ได้ก็คือไถ่ออกไปแล้วก็คือเมื่อกี้เราไถ่ออกไปแล้วรายการนี้ ไม่สามารถเอาตั๋วมาใช้ใช้ซ้ำได้ฮะอย่างสมมติลูกค้าอาจจะ ทำตั๋วขึ้นมาอีกใบหนึ่งแล้วเอามาให้เราแล้วบอกมาถ่ายออกเงี้ยเราก็จะเห็นเลยว่า ระบบจะ reject ออกมาว่ารายการนี้ถ่ายออกไปแล้วไม่สามารถถ่ายออกได้ เราลองมาดูถ่ายออกทีละหลายรายการดูนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปฮะหนึ่งที ก็จะให้ใส่หมายเลขตั๋วนะฮะ ข้อดีข้อเสียของถ่ายออกทีละรายการกับถ่ายออกหลายรายการก็คือถ้าถ่ายออกทีละรายการเราจะเห็นรายละเอียดของ ตั๋วขายฝากมากกว่า ถ่ายออกหลายรายการนะฮะแต่ว่าถ้าลูกค้าหยิบ สมมุติมีตั๋วมาให้เราถ่ายออกหลายๆใบฮะสองใบสามใบห้าใบสิบใบเงี้ย ก็มาถ่ายออกทีทีละหลายรายการได้จะดีกว่าจะไวกว่า ถ้าอย่างนี้เราก็ปกติแล้ว ผมก็จะเอาเครื่องยิง Barcode สแกน Barcode ทีละใบฮะก็จะออกมา จะเร็วมาก แต่นี้เดี๋ยวผมลองคีย์ให้ดูนะฮะสมมุติลูกค้าเอาตั๋วหมายเลข A ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม อ่ะอันนี้ก็คือระยะเวลาฝากก็คือสี่เดือนห้าวันนี้ก็คำนวณให้ครับ A ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ อันนี้หนึ่งเดือน สิบห้าวันครับดอกเบี้ยเท่าไหร่ จำนวนเงินเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เงี้ย อ่าลองอีกสักรายการให้ A ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า ฮะ เดี๋ยวเราลองแกล้งใส่ เอ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก ดูก็ได้ฮะ ที่เมื่อกี้ที่เราไถ่ออกไป เอ ศูนย์ สาม หนึ่ง หก ฮะ ระบบก็จะแจ้งเหมือนกันนะว่าไถ่ออกไปแล้ว ไม่สามารถทำได้ โอเคฮะ ก็จะมียอดเงินเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ก็จะคำนวณรวมให้ตรงนี้ฮะ ก็คือรวมแล้วทั้งดอกเบี้ยทั้งเงินต้นก็คือ สองหมื่นสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท จะมีทั้งหมด สาม รายการฮะ ส่วนลดใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ฮะ ลูกค้าให้เงิน จะเห็นว่าเขียนว่าบวก สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ จ่ายบัตรเครดิต ก็คือเราสามารถตั้งได้ฮะว่าจ่ายบัตรเครดิตเราจะบวก บวกเปอร์เซ็นต์ลูกค้าไหม ปกติร้านทองทั่วไปก็จะบวกอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ฮะ แต่ว่าถ้าจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่บวกเลยก็ได้ฮะ หรือว่าบวกมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็ได้ฮะ สามารถตั้งได้ สมมุติลูกค้าให้เป็นเงินสดฮะ สมมุติให้มา สองหมื่นห้าร้อย ลองดูฮะ สองหมื่นห้าร้อย กดเสร็จสิ้นฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ ใส่รหัสพนักงาน อันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะฮะ เราสามารถตั้งได้ อ่า ก็จะ สองหมื่นห้าร้อย ก็จะทอนตังค์ หนึ่งร้อยสิบสาม บาท โอเคฮะ ทั้งหมดก็จะถูกไถ่ออกไปแล้ว เราลองมา เราลองมาแกล้งใส่ที่ต่อดอกดูก็ได้ฮะ สมมุติลูกค้ามาจะบอกจะต่อดอกใบนี้แต่ไถ่ออกไปแล้วใช่ไหมฮะ เราลองดูสักรายการหนึ่ง A ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ กดตกลง ก็จะแจ้งเหมือนฮะ ไถ่ออกไปแล้ว ไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้นฮะ เพราะไถ่ออกไปแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ